เฮ้ย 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 จบแล้วว่ะ กำเนิดบาปทาโกปี้ EP 6 เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ น้ำตาแตกกันไหม โอ้โห น้ำตาน่าจะท่วมจอกันเลยทีเดียวนะครับ โคตรซึ้งเลยว่ะ โคตรดีเลยว่ะ จบก็จบดีนะ จบดีนะครับ มารีวิวกันครับว่ารู้สึกยังไงครับกับตอนนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ย ช่วงประมาณ 6-7 นาทีแรกตอนคุยกับอาซุมะเนี่ย ทาโกปี้คุยกับอาซุมะเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรนะ ไอ้เหี้ยในใจผมคิดว่าแม่งตอนจบจบไม่ดีเปล่าวะ มาใช้เวลา airtime มาให้เวลา airtime กับ อาซุมะทำไมนักหนาวะ แต่ที่จริงแล้วก็เหมือนเป็นการเคลียร์ ทุกตัวละครเนาะ เหมือนจะเป็นการเคลียร์อาซุมะก่อนเลยอุ้ยอาซุมะนี่มาแบบเหนือเมฆนะ ผมว่าตอนนี้ คือ จริงๆเนี่ยคิดในใจว่าตอนจบน่าจะเกี่ยวกับอาชิซุกะเต็มๆนะ แต่ให้เวลา airtime อาซุมะ เยอะกว่าเขาเลยนะครับ อาซุมะนี่ สรุปแล้วเนี่ยผมว่าเรื่องของอาซุมะเนี่ย อันนี้ผมเข้าใจไปเองหรือเปล่านะ จากการจับใจความที่คุยแล้วเหมือนพี่ชายของเขาว่าจุนยะ จะรับผิดชอบแทนว่ะ อันนี้ dark นะ ถ้าผมผิดขออภัยด้วยนะ แต่ใครเข้าใจแบบผมไหมไม่รู้ ลองบอกได้นะครับ รู้สึกว่าพี่ชายจุนยะแม่งเหมือนจะโดนไล่ออกแล้วก็อาจจะแบบ โดนแบบนะรับผิดชอบแทน อาซุมะหรือเปล่าวะเรื่องที่ไปฆาตกรรมอ่ะ ผมว่าใช่แน่เลยโอ้โหพี่ชายเหี้ยอะไรดีขนาดนี้วะเนี่ย ก็เกิน โอ้โหนี่แบบ เกินแบบเกินอ่ะ ส่วนในตอนนี้บทสรุปของทาโกปี้ โอ้โหโคตรน่าสงสารเลยว่ะ ทาโกปี้เลยกลายเป็นตัวละครที่มีบทสรุปที่น่าสงสารที่สุดแต่ก็มีทางออกนะ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น โอ้โหนี้แบบเรียกได้ว่าเป็นท่าไม้ตายของทาโกปี้เลยนะครับที่ ควักมาใช้จนหยดสุดท้ายครับ แม้ว่ากล้องย้อนเวลาจะพังไปแล้วแต่เขาใช้ พลังแฮปปี้ของตัวเองเนี่ย ทำให้กล้องสามารถกลับมาใช้ได้อีกครั้ง เสียสละ โอ้ยแม่งโคตรแบบ ผมดูไปผมเศร้าว่ะแต่ไอ้จังหวะที่ปรับความเข้าใจกับชิซึกะนี่ก็แบบเป็นอะไรที่ น้ำตาแตกมากๆเลยนะ คือดูไปแล้วโอ้โห ขนาดกูเป็นคนแบบไม่ใช่เซนซิทีฟกับเรื่องราวแบบนี้ผมยังอินเลยอะเพราะด้วยความที่ผมชอบเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้มาตลอดอะ แล้วทั้งคู่แบบปรับความเข้าใจกันแบบนี้แบบโอ้โหผมแม่งน้ำตาซึมเหมือนกันนะเนี่ยน้ำตาคลอเหมือนกัน จะร้องไห้ตามเลยอะ โคตรดีอะ คือเราก็เห็นชิซึกะเป็นคนแบบนิ่งๆอ่ะอึนๆอ่ะเป็นคนแบบเก็บกดอ่ะแต่ไม่เคยระบายอะไรมาให้ใครได้รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช่ไหมตอนหลังก็ ระบายปี๊ดแตกออกมาให้กับทาโกปี้ได้รู้หมดเลยว่าเรื่องราวชีวิตเขาแบบไม่รู้จะพูดกับใครไม่มีใครสนใจอย่างงู้นอย่างเงี้ยคุยกับทาโกปี้หมดเลยส่วนทาโกปี้ก็ขอโทษชิซึกะอย่างเดียวเลย ขอโทษที่ไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยแล้วก็ขอโทษที่คิดแต่จะช่วยอย่างเดียวไม่คิดว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่เข้ามาในชีวิตชิซึกะเนี่ย ไม่ได้แบบ ทำความเข้าใจกับชีวิตของชิซึกะให้ดีมากพอก่อนที่คิดจะช่วยอ่ะคือ สรรหาแต่จะช่วยอ่ะแต่ไม่คิดว่าชิซึกะคิดยังไงอ่ะกับเรื่องราวในชีวิตของนางอ่ะ อะไรประมาณนี้โอ้โหจังหวะร้องไห้น้ำตาแตกว่ะ โคตรดีเลย ชิซึกะนี่ก็ได้ airtime มาค่อนข้างเยอะแต่ไม่เท่ากับอาซุมะนะเชื่อจริงๆแล้วน่าจะได้เยอะกว่าอาซุมะแต่กลายเป็นว่า ได้น้อยกว่านะครับแต่คนที่ไม่มี airtime ในตอนจบเลยเนี่ย เป็นมารีนะนะ เป็นมารีนะซะด้วยซ้ำนะครับ ไม่มีเวลา airtime เพราะว่ามารีนะในไทม์ไลน์ปัจจุบันตายไปแล้วนั่นเอง ก็เลยไม่มีฉากที่ได้คุยกันไม่ได้เคลียร์ไกลกัน ไม่แปลกไม่แปลก ไม่แปลกเพราะว่าตายไปแล้ว เชี่ยโคตรดีเลยว่ะ แล้วพอ หลังจากทาโกปี้แม่งใช้ท่าไม้ตาย ให้ย้อนอดีตได้อีกครั้งเนี่ย ตอนแรกก็ยังแบบสงสัยนะว่าเอ๊ะ ชิซึกะจะจำเรื่องราวของ ทาโกปี้ได้ไหมกลับไปในยังอดีตในช่วงเวลาที่ถ่ายรูปไว้ครั้งสุดท้าย ปรากฏว่าเหมือนจะจำไม่ได้เลยครับจำไม่ได้แต่ก็จะมีความทรงจำแบบ เล็กๆเกี่ยวกับทาโกปี้บ้าง และดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆเราก็จะรู้ว่าเฮ้ย พลังไอ้ happy ของทาโกปี้ไม่ได้มีแต่การที่ทำให้กล้องกลับมาใช้ได้นะ แต่เป็นการเปลี่ยนทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องราวที่ happy เว้ย ไอ้ห่าทาโกปี้กักพลังนี้ไว้ว่ะ เฮ้ย แม้ว่าเรื่องราวจะกลับไปแบบปกติแต่มารีนะก็ยังดูโกงอยู่ใช่ไหม ยังแบบเป็นคนแบบที่รังแก ชิซึกะอยู่ อาซุมะก็ยังคงเป็นเส้นเรื่องเดิมอยู่แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ไปไปมาๆเหมือนเรื่องราวก็แบบ happy ซะอย่างนั้น ด้วยพลังของทาโกปี้ทำให้เรื่องราวที่มัน จะไปใน loop เดิมอะที่แม้ว่าจะแก้ยังไงใช่ไหมมันก็จะทำให้แบบเรื่องราวมันเลวร้ายตลอดกลายเป็น happy เพราะว่าพลังของ happy นี่แหละครับที่ผมเข้าใจอะนะ โอ้โห เสียสละเพื่อที่จะทำให้ชิซุกะ กับมารีนะดีกันได้นี่คือพลังของ happy ครับ โอ้โหเนี่ยกลายเป็นเพื่อนกันเลย อะไรกันเนี่ยมีอย่างนี้ด้วยจริงๆก็อีหยังวะอยู่นะ <laughs> มีอีหยังวะอยู่เฮ้ยเอากันอย่างนี้ได้ด้วยโอ้โหพลังมึงร้ายจริงว่ะ Takopi ไม่เคยบอกให้เรารู้เลยไงว่ามันมีพลังนี้มันเพิ่งมาบอกในตอนจบเลยแต่มันต้องเสียสละตัวเองมันต้องตาย มันก็คงไม่อยากใช้พลังนี้มันอยากจะอยู่กับชิซึกะไง เป็นสุดท้ายจริงๆอ่ะที่แบบว่าเขางัดออกมาใช้และทำให้คู่นี้ ดีกัน ลงเอยด้วยดี นะ ก็เป็นอะไรที่ปลื้มปริ่ม นะฮะนอกจากไทม์ไลน์ปัจจุบันแล้วยังมีให้เราเห็นไทม์ไลน์ในอนาคตด้วยนะครับช่วงม.ปลายนะครับ ที่จะเป็นช่วงเวลาอันเลวร้ายของมารีนะใช่ไหมเราเคยเห็นไทม์ไลน์มารีนะเลวร้าย กับช่วงเวลาที่ชิซึกะเนี่ยม.ปลายย้ายกลับมาที่โรงเรียนในเมืองเดียว กับที่มารีนะอยู่มาอยู่โรงเรียนเดียวกันแล้วก็ เหมือนทำให้มารีนะเนี่ยโดนแม่เหมือนทำให้มารีนะต้องฆ่าแม่ แล้วตัวเองเนี่ยต้องแทงตัวเองอะไรนั่นแหละ แต่คราวนี้กลายเป็นว่าด้วยพลังของแฮปปี้ทำให้ทั้งคู่เนี่ย เฮ้ยกลายเป็นเพื่อนกันเฉยเลยเว้ยกลายเป็นเพื่อนรักกันเฉย อันนี้คือแบบนี่แหละมันยิ่งตอกย้ำทำให้คนดูน่าจะรู้เรื่องแล้วแหละ ด้วยพลังของแฮปปี้ทำให้ทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนรักกันไปเลยยันม.ปลายครับ โอ้โหแฮปปี้ พลังแฮปปี้ทำให้ทั้งคู่เป็นเพื่อนกัน MVP เลยนะ Takopi ครับ โอ้โห เนี่ยกลายเป็นเพื่อนรักกัน ก็ขอปรบมือให้กับ Takopi ครับ ตอนจบนี้ถ้าให้คะแนนผมก็ให้10เต็มเลยเอาไป10เถอะดีน้ำตาจะไหลเลยดูไปโอ้โห อิน การ์ตูนบ้าอะไรวะเนี่ยทำให้กูอินขนาดนี้ เหลือจะเชื่อว่ะเหลือจะเชื่อ ไม่รู้ว่าใครอินไม่อินยังไงผมอินไปก่อนแล้วโอ้โหน้ำตาจะไหลดูเดี๋ยวน้ำตาจะไหลโอ้โหเกือบกั้นน้ำตาไม่อยู่เหมือนกันนะเนี่ยเรื่องนี้ เกือบเสียฟอร์ม ดูจบแล้วนะครับ bye bye ไม่ไหวผมแตกรัวๆไม่โดดเดี่ยวแล้วนะ สวัสดีนะครับคุณอะไรเนี่ยคุณทีบอกรู้สึกมันเร็วหรือเราอินเกินไป เราอินด้วย ส่วนหนึ่งแล้วการ์ตูนมันดีด้วย20นาทีแป๊บเดียวจบเลย โอ้โหเห็นไหมการ์ตูนมันดีจริงว่ะเรื่องนี้นะครับ เป็นแฟนกันไปแล้วไม่ใช่ก็เป็นเพื่อนรักกันดิ ตาต้าบอกผมรอดูภาคไทย จะมีเหรอวะการ์ตูนแนวนี้เขาจะพากเหรอวะแต่อยากให้มีนะ อยากให้มีครับอยากให้คนได้ดูกันเยอะๆเพราะบางคนก็ไม่ชอบที่อ่านซับอ่านไม่ทันอะไรเงี้ย โอ้ย ดีครับเรื่องนี้ครับ สรุปจบเซเก็กนี่หมายความว่าอะไรผมไม่รู้ว่าคำศัพท์นี้บอกผมด้วยนะครับกว่าจะ happy ไล่ออกจากงาน พี่ชายดีเด่น 2025 เอาไป10เต็ม10ใช่ไหม จุนยะนี่สรุปแล้วเขาน่าจะ รับแทนน้องเปล่าวะอันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะ โดนไล่ออกจากงานด้วย ไม่ใช่โรงเรียนนะจากงานโอเค ทาโกปี้เหลือแค่ยังไม่ได้ไปขอโทษแม่ตัวเอง กลับดาวไม่ได้แล้วไงถ้ากลับดาวไปโดนล้างสมองอีกอะ ตอนนี้ปลดปล่อยเต็มที่เลยสงสารนะ เป็นการปลดอารมณ์กัน แต่ว่าก็งงอยู่จังหวะหนึ่งว่า สรุปแล้วไอตอนที่ย้อนๆไป2ตอนก่อนที่ไปโตเกียวกันอะมันจะมีฉากที่จะซัดกันอะ สรุปแล้วทาโกปี้หนีกลับมาได้เหรอไม่ได้โดนตีเหรอวะ ส่วนตัวซึ้งแต่ไม่มีน้ำตา ผมร้องไม่หยุดเลยเศร้าเหลือเกินนะครับ เศร้าจริงครับผม สมองจำไม่ได้แต่จิตใจความรู้สึกไม่เคยลืม ชิซุกะมารีนะเป็นเพื่อนกันแล้วในที่สุด แล้วทาโกปี้มันจะมาโลก 2016 ใช่ป่ะไม่มาแล้วครับตายแล้วครับทาโกปี้ตายไปแล้วครับ เขาตายไปแล้ว แอดเอิร์ธบอกมันงงๆไม่อินมากงงตรงไหนถามได้นะผมว่าผมไม่งงนะ แต่ก็จะมีจังหวะที่เราสงสัยอยู่แหละบางจังหวะแหละ อาจจะแบบแต่ผมว่าไม่งงนะเรื่องนี้ไม่ถึงกับงง คือดูได้แบบ get หมดอะ ลองถามผมได้นะ ตอบทำแต่ทำเข้าใจแบบตามความเข้าใจของผมได้ อาซุมะได้เพื่อน ไม่ต้องไปหาชิซุกะแล้วมารินะกับชิซุกะจำทาโกปี้ได้เลยกลายเป็นเพื่อนกัน ไม่ถึงกับจำได้นะเท่าที่ดูมันเหมือนแบบมันมีความทรงจำลางๆเกี่ยวกับทาโกปี้นิดหน่อยเห็นสัญลักษณ์ทาโกปี้เห็น รูปวาดทาโกปี้อะไรอย่างนี้เห็นตัวที่ใกล้เคียงทาโกปี้ที่อยู่กับดินสอตอนจบ สละชีพเพื่อช่วยเรียกว่าอย่างนั้นก็ว่าได้ ผมว่าย้อนเยอะเกินในเรื่องเกิน100ครั้งแล้วทำแบบเดิมซ้ำพอย้อนรอบท้ายไม่มีทาโกปี้คนในลูปเลยรู้สึกขัด จริงๆว่ะอันนี้เรื่องจริงว่ะ อันนี้คุณทีเสริมดีนะก็เป็นไปได้เลยครับจริงๆอันเนี้ยเพราะว่าเป็นการย้อนครั้งสุดท้ายแล้วมันย้อนหลายทีมันก็เลยอาจจะมีความทรงจำเกี่ยวกับการย้อนทาโกปี้อยู่แวบๆของสองคน ใช่ไหม มากินกันเองย้อนเกิน100ครั้ง จากมังงะในที่สุด2คนนี้ก็ได้เป็นแฟนกันนะฮะ10เต็ม10นะคาเนตบอกภาพรวมผมยกให้เป็นเมะที่ดีที่สุดในปีนี้ไปเลย โอ้โหสุดยอดเลยครับคาเนตนะ แบงค์บอกว่าถ้าดูรวดเดียว6ตอนเหมือนดูหนังเรื่องนึงราวๆ2ชั่วโมงพอดี แล้วผมว่าคนที่หลังจากนี้นะ จบไปเนี่ยไปดู6ตอนรวดเนี่ยจะยิ่งอินกว่าเราอะ แต่ก็ไม่แน่นะ อย่างเราอ่ะดู6อยู่ 5-6 อาทิตย์ผมดู 5 อาทิตย์เพราะว่าผมดู 1 2อ่ะอาทิตย์เดียวกัน ผมว่าการที่ดูอาทิตย์ละตอนก็ดีเหมือนกันเราได้ซึมซับไปกับบรรยากาศตัวละครซึมซับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเรารู้จักกันมาเป็นเดือนแหละอาจจะอินกว่าคนที่ดูรวดเดียวก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองเนาะ เหมือนข้ามไปเลยหลายๆอย่างเลยยังงงๆตอนทุบทาโกปี้คือตุบตุบเลยเสียงอย่างเจ็บ นั่นน่ะดี ทาโกปี้โดนทุบจริงครับตื่นมาอีกทีไม่เจอชิซุกะตอนที่คุยกับอาซุมะตอน6บอกอยู่อ๋อขอบคุณมากครับที่เสริมมา <laughs> บางทีก็มีจังหวะตกหล่นนะ แต่ทุบไม่ตายว่างั้นเถอะ เฟิร์สบอกถ้าจำไม่ผิดมังงะมีแค่2เล่มไม่รู้ที่สยามมีขายอยู่หรือเปล่า มันสั้นครับเป็นการ์ตูนสั้นก็อย่างว่านะอนิเมะยังมีแค่6ตอนเองนะ ก็เรียกได้ว่าจบเป็นตอนจบที่จบแบบ happy ending นะแต่ก็มีแบบ bad bad อยู่นิดๆนะฮะในเรื่องของทาโกปี้นะครับ อ่ะส่วนในเรื่องของ ภาพรวมของอนิเมะเรื่องนี้ละกัน Takopi's Original Sin เนี่ยเป็นยังไงครับสำหรับ6ตอนที่ดูไป ภาพรวมของผมเป็นการ์ตูนที่โคตรดีเลยนะ โคตรดีเลยอาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ยดูอนิเมะ แต่แนวโชเน็นแล้วมันก็น่าเบื่อมั้งอะ ใช่ไหมมันเบื่อมาเจอแนวแบบเนื้อหาดีๆแบบนี้บ้างมันก็เฮ้ยรู้สึก ดี รู้สึกน่าติดตามตลอดทุกตอนเลย แล้วก็เป็นอะไรที่ผิดคาดอยู่เหมือนกันนะครับผมไม่ได้ดูแบบ ตัวอย่างอะไรเลยนะไม่รู้เรื่องเลยว่าเกี่ยวกับอะไรแต่เห็นกระแสค่อนข้างแรงเลยในตอนแรกที่คนบอกว่าดูตอนแรกแล้วตับแตกเกี่ยวกับนางเอกแบบเจอเรื่องเลวร้ายแล้วแบบนะ แขวนคอตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ มันก็ดูเศร้าๆเฮ้ยน่าสนใจเลยเปิดดูเฮ้ยเปิดมานี่ธีมเรื่องนี่คือแบบอะไรวะ นี่กูดูผิดเรื่องอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่าเป็นการ์ตูนแนวสดใสสดใส แนวน่ารักเอ้ย มันจะ dark ยังไงวะเนี่ยนะ รู้สึกว่าตอนแรกจะนานกว่าเขาด้วยใช่ป่ะการ์ตูนเรื่องนี้ตอนแรกจะมีความยาวยาวอยู่นะถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนแรกอ่ะ38นาทีครับรวมเพลงด้วยอะไรด้วย ก็ดูไปเอ๊ะมัน dark ยังไงวะอะไรเงี้ยเฮ้ยดูไปดูมานี่มันคือ โดราเอมอนสาย dark มันคือโดราเอมอนแบบเวอร์ชั่นดิบดิบ dark dark เลยนี่หว่าเวอร์ชั่นเถื่อน <laughs> คือแบบลายเส้นสีเสืออะไรเงี้ยมันทำแบบการ์ตูนเหมือนแบบ หน้าหนังอ่ะเป็นการ์ตูนสดใส แต่เนื้อหาหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันออกแนว dark เลย มีเนื้อหารุนแรงมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะกับเด็กดูนะเรื่องนี้จะ rate เยอะด้วยนะรู้สึกว่า18บวกใช่ไหม ไอ้ห่า ดูไปดูมาเอ้ยเนื้อเรื่องดีเว้ยมีความซับซ้อน มีอะไรที่แบบ ไม่น่าเบื่อจะ dark เลยไหมก็ไม่ dark นะเพราะว่ามีทาโกปี้มาปี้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 ตลอดเวลาเลยทำให้การ์ตูนเดี๋ยว dark เดี๋ยวสดใสเดี๋ยว dark เดี๋ยวสดใสด้วยความที่มันไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับโลกใบนี้ มันพยายามมาทำความรู้จักกับโลกแล้วก็พยายามจะทำให้น้องชิซุกะเนี่ยมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วก็แต่ละระหว่างทางเราก็จะได้รู้จักกับตัวละครในเรื่องชิซุกะมารีนะ ทาโกปี้หรือแม้แต่กระทั่งครอบครัวของทั้งคู่เราก็จะได้รู้ปมของตัวละครว่าเฮ้ย อ๋อแท้จริงแล้วเนี่ยไอ้ความที่ตัวละครมันเป็นแบบนี้เนี่ยก็เพราะมีปัญหาทางบ้านนี่เองเป็นเพราะพ่อเป็นเพราะแม่นี่แหละครับ ที่ทำให้ ทั้งชิซุกะ ทั้งมารีนะหรือรวมไปถึงกระทั่งอาซุมะเนี่ยมีปัญหาเนี่ยล้วนแล้วมีปัญหาทางครอบครัวกันหมดเลยว่างั้นเถอะ ทุกคนน่าสงสารหมดเลย เพื่อนๆดูไปเพื่อนๆสงสารใครสุดอะลองถามหน่อย ผมว่าจังหวะนี้ก็สงสารกันทุกคนแหละไม่ต้องบอกหรอกว่าใครสงสารสุดอะสงสารกันทุกคนทุกคนมีผลกระทบกันหมด แม้แต่ทาโกปี้ยังน่าสงสารเลยตอนท้ายเห็นไหม แต่ทาโกปี้ก็สามารถแก้สถานการณ์ได้อะไรอย่างเงี้ยเพลินดีภาพก็สวยนะ ภาพก็มีลายเส้นที่ดู art บางจังหวะมีมุมที่แบบสวยๆมี การลงสีอะไรอย่างเงี้ยดีเลยแหละผมว่าโอ้โห โชคดีแล้วแหละที่ได้ดูอนิเมะเรื่องนี้นะครับถ้าให้คะแนนนะอนิเมะเนื้อหาเรื่องนี้ เอาไปเลยไม่ต้องสืบนะถ้าใครดูผมมาทุกสัปดาห์ผมให้10เต็มตลอดอ่ะก็เลยต้องให้10อยู่แล้วครับ ภาพรวมของอนิเมะซีรีส์เรื่องนี้เอาไป10คะแนนครับ มันไม่เยินเยอะด้วยมี6ตอนด้วยมันเลยปิดดี อาจจะมีบางจังหวะนะที่งงๆหรืออาจจะมีไม่ make sense หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่คนที่จะคิดมีงงๆบ้างอะไรอย่างนี้มีแต่โดยรวมแล้วเนื้อหามันดีชอบเลยการ์ตูนเรื่องนี้ผมชอบผมไม่ค่อยได้ดูแนวนี้ด้วย น่าจะมีเรื่องที่ดีกว่านี้บ้างอะไรบ้างแต่ผมไม่ค่อยได้ดูผมมาดูแนวนี้แล้วถูกใจดีว่ะเฮ้ยเอาไป10เลย จะมีช่วงตอนแรกๆมั้งที่ยังไม่ให้10ถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้แต่หลังๆจากตอน2ตอน3ไปติดเครื่องนี้ผมให้10ตลอดเลยนะชอบชิเป่งเลยว่ะ ไม่รู้จะ หักคะแนนยังไงนะครับ หักคะแนนตรงไหนดีอ่ะ มันก็เป็นการ์ตูนแนวแฟนตาซีอ่ะบางจังหวะเราไม่เข้าใจก็ช่างมันละกันอะไรเงี้ยมันไม่ได้แบบอิงความเป็นจริงอะไรมากมายมันจะมีจังหวะแฟนตาซีอยู่แล้วครับเรื่องนี้นะเยอะแยะเต็มไปหมด อ่ะเพื่อนๆได้กี่คะแนนลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ ไม่อยากให้จบเลย ซึ้งดีนะ โดนใจ ตาต้าบอกผมอาจไม่ได้มาดูแล้วนะครับ รอดูอาจมีอนิเมะหนังที่ชอบจะมาดูขอบคุณมากๆเลยนะครับตาต้านี่ก็มาทุกอาทิตย์เลยนะอนิเมะเรื่องนี้ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามาดูพร้อมกันนะครับมีโอกาสก็มาอีกได้นะครับยินดีต้อนรับเสมอนะครับน้องนะ สวัสดีครับคุณกันยากุซ่าแฟนคลับ FC สวัสดีด้วยนะครับ ฝันดีนะครับตาต้าขอบคุณมากเลยนะครับที่มาทุกอาทิตย์ เสียดายอยากให้มีกระแสกว่านี้นะครับคาเนตบอกก็พอจะมีกระแสอยู่บ้างแต่ค่อนข้างเฉพาะกลุ่มนะ โอ้โห ทำให้พ่อแม่มือใหม่และมือเก่าดูจริงนะเขาแบบตระหนักให้พ่อแม่ได้รู้แหละว่าปัญหาของลูกเนี่ยมาจากพวกมึงนะ <laughs> เมะดีขนาดนี้ควรดังกว่านี้ ตอนแรกๆมันไม่เหมาะกับคนจิตตกง่ายนะครับธนิเชษบอก บางคนก็อาจจะเลิกดูตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ มาเจอแบบตอนจบแบบนี้ไปนะครับ เพลงเพราะดีจังหวะเพลงโคตรเอา โหยตอนจบเพลงโคตรขยี้เลยครับธนิเชษ ยิ่งตอนจบเพลงขึ้นนี่แน่จังหวะบิ้วเพลงขึ้นโอ้โหน้ำตาจะไหลเลยว่ะ เพลงเปิดเพลงปิดดีหมด เดี๋ยวต้องไปหาเพลงเต็มฟังบ้างแล้วแหละยังไม่ได้ฟังเพลงเต็มเลยว่ะเรื่องนี้ โอ้โหเพลงขึ้นซะแบบจนร้องเลยอ่ะ สุดท้ายก็แก้ปัญหาเรื่องครอบครัวไม่ได้อยู่ดีได้ดิ ก็ happy ไง happy เสียสละตัวเองก็ ทำให้ ทุกคนดูมีความสุขขึ้น แต่ก็ไม่น่าจะได้นะ <laughs> ดูจากรอยแผลของมารีนะ โดนแม่อยู่ดีจริงว่ะแต่ก็ไม่ได้ฆ่าแม่ไง ใช่ป่ะมันต้องมีอะไรที่ดีกว่าเดิมอ่ะแต่ไม่แน่ใจเราไม่รู้ไงว่ามันดีกว่าเดิมยังไงอ่ะแต่ที่แน่ เขายังอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขอ่ะแสดงว่ามันต้องดีขึ้นอ่ะ แต่มารีนะเราจะสังเกตว่ามารีนะมีรอยแผลที่แก้มแสดงว่ายังโดนแม่อยู่ เพราะว่าเลิกกับพ่อ จริงว่ะอันนี้เรื่องจริงว่ะพูดถึงแล้วคาเนตพูดมาก็ฉุกคิดอยู่เหมือนกันว่าเรื่องปัญหาครอบครัวก็ น่าจะไม่ได้แก้แต่ก็พวกเขาก็ยังเป็นเพื่อนกันว่ะ แม่งก็อยากรู้นะว่าทำไมอะไรเงี้ยมันก็จบซะแล้วไง ใช่เลยใช่มารีนะได้แผลเหมือนเดิม ความหมายเพลง OP สวนทางกับเสียงร้องมาก มาปี้ปี้ปี้ผมรั่วเลย รักมากเรื่องนี้เอ้ยรักเหมือนกันว่ะผมมาคลิกตอนของอาซุมะเหรอฮะ ชอบอาซุมะเหรออนิเมะคุณภาพเรื่องดีชอบการเล่า2เส้นเรื่องที่หักมุมไปตอนที่5บทสรุปถือว่าชอบแค่สั้นไปนิดความรุนแรงในครอบครัวส่งผลต่อลูกจริงๆทำให้ทาโกปี้ ทำผิดพลาดเลยทำให้มีอะไรลุ้นด้วยให้9เต็ม10จริงๆการที่ทาโกปี้มีทำผิดพลาดเลยทำให้มีอะไรลุ้นด้วยอ๋อ จริงๆอนิเมะเรื่องนี้มาหักมุมมากที่สุดก็น่าจะเป็นอย่างที่แอดมินท้องฟ้าบอกตอน5แหละที่ทาโกปี้ลงมาที่โลกแท้จริงแล้วต้องการทำให้มารินะมีความสุข ไม่ได้เป็นชิซุกะแต่แรก ถ้ายืดเยื้อกว่านี้มันอาจจบแย่ก็ได้ใช่ผมเห็นด้วยนะผมว่าตรงเนี้ยดีแล้ว จริง ผมว่าตรงเนี้ยดีแล้วกำลังดี อาจจะ drop ก็ได้ถ้ายืดกว่านี้ เรื่องนี้ติด top 3 ของผมปีนี้ เรื่องตามนี้3ทาโกปี้2 Blue Box 1หมอยาซีซั่น2เฮ้ยหมอยาผมดูถึง ตอนที่13แล้วนะเมื่อคืนนี้ไอ้ห่าเปลี่ยนเพลงทำไมวะ เพลงกำลังเพาะเลยเปิดปิด เปลี่ยนเพลงเฉย ดีกว่าเดิมนิดนึง แก้ปัญหาครอบครัวไม่ได้แต่แก้ให้ทั้งคู่ไม่โดดเดี่ยวก็ได้ โดดเดี่ยวเนาะใช่ไหมฮะ อย่างน้อยทั้งคู่ก็มีอะไรที่ปรึกษากันได้ตลอดมีเพื่อนนั่นแหละว่างั้นเถอะปกติแล้วทั้งคู่ตอนมีปัญหาเขาไม่เคยมีให้ใครปรึกษา เขาไม่เคยมีใครที่ให้พูดคุยเลยอะแต่ทาโกปี้ใช้พลัง happy ทำให้ทั้งคู่อยู่ด้วยกัน ก็เวลามีปัญหาครอบครัวทั้งคู่นี้ก็น่าจะอยู่แบบให้คำปรึกษากันอะจน อยู่ด้วยกันมาจนถึงม.ปลายได้นะผมว่านะ น่าจะประมาณนี้ครับ เป็นอนิเมะเรื่องแรกของสตูดิโอนี้ด้วยทำมาได้กลมกล่อมเลยจังหวะการเล่าเรื่องเพลงประกอบภาพรู้สึกลงตัวทุกอย่างเนาะหรือว่าเนื้อเรื่องเนื้อหาในมังงะมันดีอยู่แล้วแล้วสตูดิโอก็เลยทำง่ายขึ้นก็ไม่รู้ผมก็ไม่เคยอ่านด้วย แต่เรื่องภาพนะฮะพูดถึงเรื่องภาพนะอนิเมะ ยุคหน้าเนี่ยโอ้โห ผมว่าจะเป็นยุคที่สตูดิโอทำอนิเมะเนี่ยทำงานง่ายมากขึ้นจากที่ AI มานะ ผมก็ไปตามข่าวอยู่ว่าสตูดิโอดังๆใหญ่ๆเขาพัฒนาในเรื่องของ ซอฟต์แวร์ AI ทำอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยชิบหายแล้วต่อไปคงจะสวยกันขึ้นมากๆอะทุกสตูดิโอ ในอนาคต อย่างตอนนี้ UFO Table มันเป็นมือหนึ่งใช่ป่ะ ในอนาคต UFO Table ก็อาจจะมีคู่แข่งเยอะขึ้น ปกติครับถึงครึ่งซีซั่นเปลี่ยนเพลงถ้ามี24ตอนมักจะเปลี่ยนอยู่แล้วเนาะการ์ตูนอะ อาซุมะนี่หายออกจากชีวิตทั้งสองไปเลยนะสงสัยได้เพื่อนเยอะไปแล้วนั่นน่ะสิคงเป็นอย่างนั้นนะได้เพื่อนไปแล้วอาซุมะ แต่ไม่รู้ว่าม.ปลายยังเรียนอยู่เรียนนี้เปล่าวะ น่าจะใช่เนาะถ้าเอาแบบไทม์ไลน์ปกติมันได้เป็นแฟนมารีนะซะด้วยนะไม่รู้ไทม์ไลน์ที่ปัจจุบันเนี่ยยังกลับมาเป็นแฟนของมารีนะอยู่เปล่า มันก็มีจุดโหว่ที่เรานึกถึงกันได้เลยได้นะ โอเค อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องนี้นะครับฝากกลุ่มไลน์ด้วยเพื่อนๆใครชอบดูอนิเมะชอบดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาที่กลุ่มไลน์ผมได้เวลาผมนัดดูเฮ้ยวันนี้ดูเรื่องนี้ดูเรื่องนี้ตรงนี้อะไรผมจะแจ้งเวลาในกลุ่มไลน์แฝงตัวได้เผื่อมีโอกาส ได้มานั่งดูพร้อมกันหรือเข้ามาคุยรีวิวหาเพื่อนระบายหาเพื่อนคุยสนุกสนานกันไป ฝากด้วยนะครับกลุ่มไลน์นี้แล้วครับ โอเคขอบคุณทาง TikTok ด้วยผมลงทาง TikTok ก่อนนะเพราะว่าผมจะขายของก่อน มากดติดตาม YouTube ช่องคอเป็นหนังด้วยนะครับคนใน TikTok นะฮะฝากด้วยนะครับผม แล้วก็ ช่องอคติหนังที่ผมไลฟ์อยู่ตอนนี้ผมไลฟ์ช่องอคติหนังนะครับ เนี่ย เข้ามากดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ โอเค แล้วก็ เหมือนเดิม คลิปนี้เนี่ยรีวิวตอนจบน่าจะมีคนดูเยอะนะใน YouTube เพราะว่าคลิปที่แล้วมี800กว่าคนแสดงว่ากระแสค่อนข้างแรงนะอนิเมะเรื่องนี้ผมฝากด้วยแล้วกันนะครับ ให้กำลังใจกันหน่อยได้ไหมฝากขายด้วยครับ ขนมหมึกกรุบครับผมออกรสชาติใหม่มา3รสชาติแล้วนะครับใครกินอยู่บ้างมีใครเคยกินไหมหรือยังไม่เคยลองได้นะครับเนี่ยซองแบบนี้สั่งกับผมได้นะครับผมจะปักตะกร้าไว้ให้ ตรงซ้ายมือข้างล่างนะครับเวลาผมลงไลฟ์เดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้ซื้อนะครับผมได้เปอร์เซ็นต์ในการซื้อขายด้วยนะถ้ามาซื้อกับผมที่ผมปักเนี่ยผมได้เปอร์เซ็นต์เลย สนับสนุนช่องได้นะครับมีรสชาติใหม่ก็คือน้ำจิ้มงาครับผม นี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือครับผมและก็ ปูผัดผงกะหรี่3รสชาติอร่อยอร่อยนะครับ วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วกัน เนี่ยมันก็จะได้เป็นซองแบบนี้ แล้วก็แกะแบบนี้ ฟ้าบนี่ ข้างในก็จะเป็นหมึกกรุบแบบนี้ครับนี่ โห ซองแบบนี้ ได้6อันนะข้างในได้แบบนี้6อันซองแบบนี้12ซองครับซื้อได้อร่อย เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเรือ ก็ช่างทำดีนะ จะโดนคนดูด่าเรื่องเอา AI มาใช้หรือไม่มารอดูกัน คือเขาไม่ได้เอามาใช้แล้วมันเห็นแบบถึงขั้นน่าเกลียดเป็น AI นะ คือ AI อ่ะมันพัฒนาแบบในการช่วยตรวจงาน ช่วยในการทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีนะผมว่ามันทำให้เราดูอนิเมะเร็วขึ้น ถ้าภาพมันสวยขึ้นจริงก็น่าจะใช้เราไม่น่าจะรู้สึกหรอกว่าเขาใช้ตรงไหนนะคาเนตผมว่านะ เอ้ยแต่มันจะมีช่วงเนี้ย ช่วงที่ยังพัฒนาอยู่ก็มีหลายๆตัวนะ ที่เป็นข่าวกันอยู่อะพวกคนญี่ปุ่นด่าๆกันอะ ว่าเขาจับผิดกันอะว่าเฮ้ยใช้ AI gen อะไรเงี้ยบางอย่าง อย่างคาเมนไรเดอร์ที่แอดมินท้องฟ้าเนี่ยบอกเป็นประเด็นอยู่ไม่เหรอ ที่ใช้ AI gen อะ ผมอาจจะ touch ใจกับบูบ็อกกว่าเลยให้เหนือกว่านิดหน่อยถึงคนจะละแนวแต่ก็ชอบทั้งคู่ หมอยาผมชอบทุกเพลงเลยนะฟังวนๆได้ทั้งวันอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าจะติดหูไหม part 2แต่ว่า part 1ในซีซั่น1นี่ผมแม่งฟังทั้งเพลงเปิดเพลงปิดเลยนะโคตรดีเลย อย่างนี้เลย อยู่ใน playlist ผมอะตอนเนี้ย แล้วยิ่งเพลงปิดนี่น้องไอนะดีเอ็นร้อง โคตรชอบเลยน้องไอนะกูเป็นแฟนคลับน้องไอนะแล้ววะจะมีมาไทยมั้งไหมวะ ร้องเพลงอนิเมะดังๆไป2เพลงแล้วนะ ตอนนี้กูก็ฟังแม่งดันดัน OP ทั้งวันเลยอะซีซั่น2อะ แล้วมาเจอเพลงปิดของหมอยาซีซั่น1 part 1อีกโอ้โห ไอนะดีเอ็น ร้องโคตรเพราะเลยร้องสดอะ โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากวันหน้าเจอกันใหม่วันนี้คนเข้ามาดูเยอะนะ19คนเจอกันครับ